สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ยินดีต้อนรับ
มีเที่ยวมี
ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการดีๆมีสาระค่ะติดตามแล้วรวยค่ะกับเราสองคนค่ะท่านอาจารย์กิติแอสโตดิชันเก้า ดราก้อนสโตน ค่ะกลับมาพบกันในเทปนี้นะคะเป็นเทปที่จะมาเล่าเรื่องราวนะคะความเป็นมาของฤกษ์มงคลต่างๆรวมทั้งเรื่องของพระจันทร์นะคะพระจันทร์ที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละนะคะจริงๆแล้วมีความเป็นมายังไงแล้วมันเกี่ยวพันยังไงบ้างส่งผลส่งอิทธิพลอะไรบ้างต่อดวงชะตาของเราทุกๆคนนะคะแล้วรวมทั้งเกี่ยวพันกับฤกษ์มงคลต่างๆด้วยนะคะเพราะในอดีตเนี่ยคนเราเนี่ยจะจะวางฤกษ์แล้วก็แล้วแต่นะคะจะเกี่ยวพันกับข้างขึ้นข้างแรมนะคะก็เกี่ยวพันกับพระจันทร์นั่นเองวันนี้อาจารย์กิตติก็ได้มีข้อมูลดีๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกเช่นเคย รวมทั้งมีตัวเลขมงคลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ด้วยนะคะต้องติดตามกันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านอาจารย์เรื่องของฤกษ์แล้วก็ดวงจันทร์ค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ฤกษ์มงคลต่างๆเป็นความเชื่อของโหราศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ว่า จะเปิดร้านจะเลิกขอเลิกแต่งงานสู่ขอสาวแหวนมั่นหรือว่าเปิดผ่าคลอดนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็เป็นความเชื่อที่ว่าคนเขาก็มาขอฤกษ์ขอยามนะกับทาง นักโหราศาสตร์นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ จะดูว่าพระจันทร์วันนั้นน่ะเสวยฤกษ์อะไร ฤกษ์ที่ทางหมอดูใช้อ่ะจะมีอยู่สี่ฤกษ์ดีกับสี่ฤกษ์ไม่ดี นะอ่าฤกษ์ดีของที่เขานิยมใช้กันคือพระจันทร์เสวยมหัทธโนฤกษ์คือคือฤกษ์เศรษฐี นะเอาไว้เปิดร้านนะเปิดร้าน ทำการมงคลขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ได้นะหรือว่า นักการเมืองเนี่ยเขา อยากที่จะร่ำรวยหรือมีชื่อเสียงเขาก็เกิดมหัทธโนฤกษ์ นะใช้ราชาฤกษ์นี่มันจะสบายเกินไปนะแล้วฤกษ์ที่ดีมีอยู่สี่ฤกษ์ก็คือมหัทธโนภูมิปโลนะภูมิปโลคือขึ้นบ้านใหม่ซื้อที่ซื้อบ้านขายบ้านเนาะอ่าอย่างเงี้ยนะภูมิปโลนะก็คือฤกษ์ผู้ครองแผ่นดินแล้วก็ราชาฤกษ์เทวีฤกษ์ราชาฤกษ์นี่ก็คือ อ่ามีความสุขสบายร่ำรวยอู้ฟู่ดุจดั่งพระราชานะ
อย่างสบาย
ส่วนเทวีฤกษ์เนี่ยอ่าเทวีฤกษ์ก็คือ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับผู้หญิงเช่นต่อผมทำเล็บทำผมขายเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าขายอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยเทวีฤกษ์ นะอ่านี่แหละนะก็คือฤกษ์ที่ดีนั่นแล้ว อ่ามีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยนะเขามาขอฤกษ์คลอด เขาบอกว่าฤกษ์คลอดเนี่ยเอาฤกษ์ที่พระจันทร์เต็มดวงนะอาจารย์ นะเราก็บอกว่าพระจันทร์เต็มดวงอ่ะใช่แต่ว่ามันเสวยฤกษ์ขาดนวางขาดติดยางลูกพิษ นะ คุณต้องเอาประมาณสี่ค่ำแปดค่ำตอนนั้นแหละพระจันทร์มืดๆหน่อยตรงนั้นน่ะจะได้ฤกษ์ที่ดี อาจารย์หนูไม่ชอบพระจันทร์มืดๆเดี๋ยวมันไม่เฮงมันไม่รวยมันเป็นความเชื่อของคุณแต่ว่าทางโหราศาสตร์เนี่ยนะ ทางตะวันตกที่เป็นต้นกำเนิดของเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าพระจันทร์เนี่ยนะอ่าเนี่ย เห็นไหมว่าพระจันทร์เนี่ยผมอุตส่าห์วาดมานะก็จะมี new moon นะอ่ามี third quarter นะแล้วก็มี full moon เห็นไหมอ่าอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยมันก็จะมีเอ่อความเชื่อทางฝั่งตะวันตกเนี่ยในเรื่องของเกี่ยวกับฤกษ์เนี่ยก็ตรงที่ว่า พระจันทร์ ที่มันมืดตึ๊ดตื้อแรมสิบห้าค่ำเนี่ย มันบ่งบอกถึงความที่ว่า ตกต่ำจนถึงจุด สิ้นสุดแล้ว แล้วพอขึ้นหนึ่งค่ำปั๊บมันก็จะเริ่มสว่างนะก็เปรียบดุจดังที่ว่าเราปลูกถั่วงอก เราถั่วงอกใส่ลงไปในดิน กบเอาไว้ รดน้ำหน่อยพรวนดินหน่อยมันก็กลายเป็นว่ามันก็งอกขึ้นมาภายในสามวันนั่นเองเนี่ยก็ หลานผมเขาก็ปลูกถั่วงอกส่งอาจารย์เป็นการบ้าน <laughs> กลายว่าช่วยกันปลูกเนี่ยโหเต็มกระมังเลย <laughs> ถั่วงอกนะนั้นแล้วมันก็จะมีความเชื่อที่ว่าฝรั่งเชื่อว่า เมื่อถึงจุดสูงสุดของความมืดสนิทแล้วเดี๋ยวมันก็สว่างดุจดังพระอาทิตย์ ยามเช้าที่เพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมามันก็จะมีไปถึงเที่ยงไปถึงเย็นได้ นั้นโอกาสที่จะรุ่งเรืองเจริญเนี่ยมันยาวนานกว่า ถ้าหากว่าคุณนะเอาเป็นพระอาทิตย์เที่ยงวัน คุณก็มีโอกาสที่จะโชคดีแค่ครึ่งวันก็คือ ตั้งแต่เที่ยงจนถึงเย็นเนี่ยพระอาทิตย์ตกเนี่ยมันก็เท่ากับว่าคุณมีโอกาสรุ่งเรืองเจริญเนี่ยน้อยกว่า อ่านั้นแล้ว ฝรั่งเลยเชื่อว่า แรมสิบห้าค่ำเนี่ยมันเป็นวันขอเงินพระจันทร์ด้วย สังเกตดีๆว่า ต้นเหตุที่เป็นของฝรั่งเนี่ยนะครับที่บอกว่า ขอเงินพระจันทร์ในวันนิวมูนนะวันนี้นะอย่างเช่นเดือนเดือนที่จะถึงเนี่ยวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ย แปดกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยก็จะเป็นวันนิวมูนก็คือเป็นวันแรมสิบห้าค่ำนะครับทางโหราศาสตร์นะไปเปิดปฏิทินเนี่ยอาจจะเป็นแค่ สิบสี่ค่ำนะนั่นแล้วโหราศาสตร์เนี่ยตอนนี้มันมีปัญหากันกับปฏิทินหลวงตรงที่ปฏิทินหลวงเนี่ยมันไปแก้ นะแก้ให้ช้าลงหนึ่งวันนะครับช้าลงหนึ่งวันจะได้ทำพิธีไหลเรือไฟหรือว่าจุดบั้งไฟหรือว่าบูชาพญานาคอะไรเงี้ยนะพญาแถนพญานาคอะไรของเขาให้ตรงกับลาวเขาต้องการให้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าทุกปีเราเนี่ย ปฏิทินเราเร็วกว่าของเราอยู่หนึ่งวันมาเป็นสิบสิบปี คราวนี้เขาต้องการแก้ให้มันทางอีสานจะได้ฉลองอะไรต่างๆเนี่ยนะตรงกันกับลาวนะก็เลยกลายเป็นว่าปฏิทินโหร กับปฏิทินของหลวง ก็เลยลักหลั่นกันอยู่หนึ่งวัน ที่ผมพูดว่าหวยออกวันพระ ลูกศิษย์แย้งมากันเต็มเลยอาจารย์ไม่ใช่วันพระต้องพึ่งนี้ถึงจะวันพระเขาบอกว่านี่มันเป็นวันพระของ โหรนะก็คือปฏิทินโหรเนี่ยมันจะดูจากความเป็นจริงบนท้องฟ้าพระจันทร์เต็มดวงจริงไหมพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวจริงไหมเป็นเป็น first quarter หรือเป็น third quarter นะ third quarter ก็คือแรมแปดค่ำ first quarter ก็คือขึ้นแปดค่ำ new moon ก็คือแรมสิบห้าค่ำ full moon ก็คือขึ้นสิบห้าค่ำนะขึ้นกับแรมนะอ่าแล้วก็ครึ่งดวงครึ่งดวงของขึ้นแปดค่ำหรือครึ่งดวงของแรมแปดค่ำอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็มาจากที่มาที่ไปก็คือเรื่องของความเชื่อทางด้านพระจันทร์นั่นเองนะครับ และแล้ว พระจันทร์นะครับมีอิทธิพลต่อ ทั้งด้านจิตใจความรู้สึกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ น้ำขึ้นน้ำลงด้วยทางธรรมชาติด้วยนะครับ นะก็ถือว่าพระจันทร์จึงจึงมีอิทธิพลมากเลยเพราะว่ามันเป็นบริวารของโลกมันหมุนรอบโลกพระจันทร์เนี่ยนะมันก็จะหมุนรอบโลกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดวัน ในหนึ่งเดือนมียี่สิบแปดวัน แต่พระอาทิตย์หมุนรอบตัวเองนะสามสิบวัน เลยกลายเป็นว่าเอ้ยไม่ใช่โลกหมุนรอบตัวเองสามสิบวันนะก็เลยกลายว่า อ่ามันห่างกันอยู่สองวัน พอพอสุริยคติก็คือทางโลกจันทรคติก็คือทางพระจันทร์เนี่ยมันมันต่างกันอยู่สองสามวันเนี่ย มันเลยทำให้ปฏิทินเนี่ยมันลักหลั่นกันด้วยเหตุนี้นั่นเอง นะครับว่าสุริยคติบอกว่าวันนี้เป็นวันที่หวยออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะแต่ว่าทางจันทรคติบอกว่าเป็นวันพฤหัสแรมแปดค่ำ เดือนแปดอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยกลายเป็นว่า คนที่ดูทางหมอดูเขาก็จะเอาทางพระจันทร์มาพูดคนที่ดูแต่ปฏิทินหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับหมอดูก็ดูแต่ปฏิทินก็คือสุริยคตินั่นเองนะแล้วเวลาคนที่ทำดวงพิชัยสงครามเนี่ย เวลาที่อาจารย์เขียนว่า สูติการสุริยคติวันนี้วันนี้ก็คือวันทางปฏิทินหรือวันที่ตรงกับวันเดือนปีเกิดในบัตรประชาชนนั่นเองนะครับแต่คำว่าจันทรคติหมายความว่าคุณขึ้นแรมกี่ค่ำตอนคุณเกิดขึ้นแรมกี่ค่ำเกิดปีนักษัตริย์อะไรชวดฉลูขาลเถาะแล้วก็จะมีการแจงสี่เบี้ยลงไปตรงนั้นนะครับ นี่แหละก็คือที่มาของพระจันทร์นะก็ใครอยากจะขอเงินพระจันทร์วันที่แปดกรกฎาคมนะครับก็จะเป็นวันที่ นิวมูนพอดีเช่นเดียวกันก็ขอเงินพระจันทร์ได้นะตอนสามทุ่มไปแล้วก็ สวดมนต์ขอพระจันทร์เลย นะอ่าอะไรนะอ่านิทานนิทานชาดกหรือว่าอ่านิทานเก่าๆเขามีเพลงขอเงินพระจันทร์ใช่ไหม จันทร์เอ๋ยจันทร์เจ้าใช่ไหม
<laughs> ค่ะก็อย่างนี้เนาะอาจารย์พูดถึงว่าทางทางทางตะวันตกนะคะแล้วก็ไทยเองวัฒนธรรมไทยๆแล้วก็ ทางวัฒนธรรมทางจีนก็ล้วนแต่เกี่ยวพันกับพระจันทร์โดยทั้งสิ้นนะคะ อย่างทางจีนเนี่ยก็จะมีเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ ลูกหลานคนไทยที่เป็นเชื้อสายจีนนะคะ
อืม
ถึงเวลาจังหวะนั้นน่ะช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็จะเตรียมของนะคะ เตรียม น้ำเปล่าน้ำชาเตรียมหัวกล้วยเตรียมผลไม้เตรียมกระเป๋าเงินเครื่องสำอางอะไรต่างๆมากมายเลยเพื่อไหว้ขอพรกับพระจันทร์นะคะก็ล้วนมีความเป็นมาที่เกี่ยวพันกับพระจันทร์มาอย่างยาวนานนะคะเป็นตำนานเล่ามา
ครับ
อย่างหลากหลายมากมายแล้วพระจันทร์เนี่ยก็ส่งผลส่งอิทธิพลกับความเป็นไปของดวงชะตาเราทุกๆคนด้วยเรียกว่าส่งผลกับมนุษย์โลกนะคะค่ะก็อาจารย์กิติก็เก่งมากเลยนะคะทั้งในเรื่องของโหราศาสตร์แล้วก็ดาราศาสตร์ไปพร้อมๆกันเลยเพราะจริงๆแล้วท่านก็
อืม ครับ
เรียกว่าโหราศาสตร์ก็นำในเรื่องของดาราศาสตร์มาทำนายร่วมกันด้วยต่างๆเหล่านี้นะคะค่ะ
ครับได้
วันนี้เราก็
อืม
อาจารย์ก็ได้ได้เตรียมเหมือนกันนะคะสำหรับ อัญมณีนะคะที่มาจากอิทธิพลของดาวจันทร์นะคะสำหรับชาวราศีมิถุนชาวราศีมิถุนนี่ก็คือจริงๆแล้วเป็นคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่มิถุนายนถึงสิบสามกรกฎาคมเป็นชาวราศีมิถุนหรือว่าราศีมิถุนนั่นเองนะคะก็คนที่เกิดจังหวะนี้นะคะก็อีกประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยห้าเจอเจ็ดดาวห้าย้ายมาเจอดาวเจ็ดนะอาจารย์ช่วงซีประมาณสิ้นปีช่วงนั้นก็เรียกว่าส่งอิทธิพลไม่ค่อยดีกับชาวราศีมิถุนนะคะท่านผู้ชม
อืม ใช่
ต้องเตรียมตัวระวังตัวหลายๆด้านเลยจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของงานการนะคะในเรื่องของครอบครัวด้วยฐานะทรัพย์สินอะไรต่างๆน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ drop ลง
อืม
drop ลงนะคะ
มีปัญหาสูญเสียเงินก้อนอืม
มีปัญหา อาจจะต้องต้องระวังตัวแล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันมันเจอทุกแทบจะทุกราศีเลยค่อนข้างจะไม่ค่อยดี
ครับ ครับ อืม
ราศีที่ดีอยู่มีแค่ สามสี่ ราศีเท่านั้นเองนะคะค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยอาจารย์ เอ่อเดี๋ยวนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยอาจารย์ได้ได้นำอัญมณีตัวนี้นะคะทำอัญมณีตัวนี้มาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ได้ไปสวมใส่เป็นสิริมงคล นำนำในส่วนของ คนไทยเรียกว่ามุกดา มุกดาหรือว่าจันทรการคือจริงๆแล้วคือ moonstone แต่อาจารย์ใช้เป็น black moonstone นะคะเป็น black moonstone มาร้อยรวมกับ
อืม
black onyx black onyx เนี่ยคนไทยจริงๆแล้วเขาเรียกนินนิลการอะไรก็ได้นะอย่างนั้นดีกว่านะคะก็นำพลังงานดีๆของ black moonstone ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น black moonstone เกรดพรีเมียมมาร้อยรวมกับ black onyx เอามาใช้สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะสวมใส่ติดตัวเนี่ย
อืม อืม
จริงๆไปพลิกฟื้นเปลี่ยนแปลงดวงชะตาที่มันซบเซาเนี่ยให้มันดีขึ้นรวมทั้งปัดเป่าในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยพลังของ Black Onyx นะคะผู้จัดการรับของอีกทีหนึ่ง ผู้จัดการ ผู้จัดการรับของให้ทีหนึ่ง ผู้จัดการรับของอีกทีหนึ่งมาเคาะเลยเพราะว่าอาจารย์ถ่ายรายการ โอเค ส่งของออฟฟิศส่งของค่ะ
เคอรี่เคอรี่
ขอขอ
อ่ะ
ขอขออนุญาตนะคะ
อืม
เอ่อเอาเอาสตางค์จ่ายไปก่อน คือเราถ่ายรายการ Rex Moonstone นะคะร้อยรวมกับ
อืม
Rex Onyx ตัวนี้เอาไปสวมใส่นะคะสำหรับชาวราศีมิถุน คุณจะหมดปัญหาในเรื่องของดวงชะตาที่ซบเซานะคะ พลังของ Black Moonstone เนี่ยจริงๆเป็นพลังที่ใครที่มีความเชื่อถือศรัทธาหรือว่าสวมใส่ติดตัวเนี่ยนะคะ ก็จะพบกับการเปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางที่ดี มีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนแสงจันทร์อ่ะแสงจันทร์ที่ส่องแสงถึงเราอ่ะก็จะไม่มืดมน
อืม
นะคะ ถ้าจันทร์ดับอ่ะอาจจะมืดมนในในความเชื่อนะคะ แต่ถ้าจันทร์เนี่ยส่องแสงถึงเราเนี่ยก็เท่ากับว่าเราก็จะมีความที่ว่าไม่มืดบอดแล้วในดวงชะตาต่างๆ อย่างคนอินเดียเนี่ยเขาก็มีความเชื่อมานานมากนะคะเขามีความเชื่อในเรื่องของ
อืม
moonstone ว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์เป็นหินที่นำพาในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับคนที่ได้ครอบครอง แล้วก็ช่วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สวมใส่ติดตัวหรือว่าพกพาไปแม้แต่เม็ดเดียวเนี่ยเราไปติดต่อทำการค้าการขายเราไปทำงานเนี่ยก็จะมีคนเมตตาเราให้ความช่วยเหลือให้ความอุปถัมภ์เรานะคะ ส่วนตัวอาจารย์ก็รักเขามากนะคะสำหรับ moonstone สวมใส่ติดตัวมีแต่คนรักใคร่แล้วก็ชีวิตก็ไม่พบกับดวงชะตาที่ย่ำแย่หรือว่าตกต่ำตัวนี้อาจารย์ให้เช่าบูชา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะท่านผู้ชมคุณไม่พลาดแน่นอนความร่ำรวยนะคะ ความความเป็นมงคลต่างๆ แล้วก็แล้วก็มีมีราศีกรกฎราศีกรกฎ
ค่ะ
ราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่กรกฎาคม ถึงสิบสามมิอ่าสิบสามสิงหาคมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของกรกฎกรกฎนี่ก็ต้องเรียกว่าโหดพอสมควรเหมือนกันห้าเจอเจ็ดเนี่ย รอบนี้
ค่ะ
โหดนะอาจารย์
เล็งลัคนาพอดีอ่าเล็งเล็งเล็งเลยเล็งกรกฎพอดีเออ
ค่ะ คือ
เออ
คือไม่อยากพูดว่าเล็งเลยอาจารย์เล็งเลยเล็งเลย
กันยาตุลาพฤศจิกาสามสองสามเดือนเนี่ยนะงานเข้า
สิ้นปีด้วยตั้งหลักกันไม่ทัน
เออ
อ่า
ครับ
ตั้งหลักไม่ไม่ไม่ได้ตั้งหลักดีสักเท่าไหร่นะคะกรกฎต้องต้องอธิบายท่านผู้ชมจริงๆเลยแล้วกันเราไม่บิดเบือนข้อมูลนะคะเพราะเราจะไม่บอกว่าจับเงินล้านเราไม่บอกนะอาจารย์กรกฎมันเป็นไปไม่ได้
ครับ อืม อืม
ค่ะมันเป็นไปไม่ได้
มันไม่ได้มฤตยูเข้ากรรมะด้วย
ค่ะ เรียบร้อยเลย
มฤตยูเข้ากรรมะห้าเจ็ดเข้าปัตตนิหริปัตตนิโดนหุ้นส่วนโกงอีกใช่ไหม
ครอบครัวก็ไม่ดีด้วยเผลอๆต้องแยกทางนะอาจารย์ทะเลาะกันแยกทางก็มีเยอะแยะต้องมุฟกิจการอะไรต่างๆเหล่านี้เตรียมตัวนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎอาจารย์จะไม่บอกว่ากรกฎจับเงินล้านเป็นไปไม่ได้นะคะต้องพูดกันตรงๆอ่าค่ะก็สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่กรกฎาคมถึงสิบสามสิงหาคมนะคะ
ต้องเอาเงิน อ่าเอาเงินไปอุด อ่า อ่า ครับ อืม ครับ อืม
สิง
ได้
สิบสามสิงหาคมเป็นชาวราศีกรกฎอาจารย์เนี่ยทำอัญมณีออกมาเป็นตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมคือเอาพลังของของเงินมาใช้เลยแล้วกันค้าขายธุรกิจนะคะเป็นเอ่อ
อืม อืม
ตัวนี้เป็น Seraphinite นะคะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ไม่เคยเห็นเนาะไม่ค่อยเคยเห็นในในท้องตลาดก็หายากๆนะคะ Seraphinite เนี่ยเป็นหินที่มองด้วยตาเปล่าก็จะเป็นหินสีเขียวเขียวอึมครึมอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเหมือนที่อาจารย์ใส่นี่แหละแล้วก็มีลายที่เป็นสีขาวๆนะคะจริงๆแล้วมองด้วยตาเปล่าเหมือนจะเห็นเป็นลักษณะของขนนกนะคะเขามีชื่อว่า Seraphinite ตัวนี้นำเข้านะคะท่านผู้ชมไม่มีในประเทศเราถามว่าชื่ออะไรเป็นหินภาษาไทยภาษาไทยส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าเป็นหินนางฟ้า Seraphinite เนี่ยจะมีทางคาบสมุทรไบคานในไซบีเรียอะไรโซนนู้นเลยนะคะจะไม่มีในในบ้านเรามันอยู่ทางคาบสมุทรไบคานทางแถบแถบประเทศ
อืม อืม
ไซบีเรียทางทางโซนนั้นน่ะนะคะตัวนี้เรานำ Seraphinite เนี่ยมาทำเป็นยอดมงกุฎเลยนะคะแล้วก็ร้อยรวมกับ green agate สีเขียวๆที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือ green agate ตัวนี้เนี่ยเป็นหินแห่งการเปลี่ยนแปลง green agate เนี่ยเป็นหินแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทรัพย์สินฐานะทางการเงินการค้าเรียกว่า
อืม
agate เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความร่ำรวยนะคะเป็นหินแห่งการเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงให้เรามีมากขึ้นนะคะไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเนี่ย
อืม
agate จะเป็นหินแห่งการเปลี่ยนแปลงให้เรามีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงมากขึ้นมีทรัพย์สินเงินทองมีอสังหาริมทรัพย์เรียกว่าเป็นหินที่เสริมความร่ำรวยได้ดีที่สุดตลอดกาลทุกยุคทุกสมัยนะคะ
ครับ
agate
อืม
อาจารย์นำ green agate เนี่ยที่เป็นหินเสริมการค้าเนี่ยเป็นหินแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาร้อยรวมกับ
อ่า
Seraphinite Seraphinite เนี่ยจริงๆเป็นหินคลายทุกข์นะคะเป็นหินที่คลายทุกข์ปัดเป่าความทุกข์ยาก ความขุ่นข้องหมองมัวในชีวิตอ่าในชีวิตในดวงชะตาอะไรต่างๆเนี่ยเขาเป็นหินที่คลายความทุกข์ทุกข์ทั้งกาย ทั้งใจทุกสุขภาพนะคะมีปัญหาในเรื่องของความเจ็บป่วยอะไรต่างๆเขาจะบำบัดได้สุดยอดเลยเป็นหินแห่งจิตวิญญาณนะคะในตัวนี้คือบำบัดเราได้ดีมากหมดความทุกข์อะไรต่างๆชีวิตเราก็ดีนะคะ Seraphinite ศักดิ์สิทธิ์มากนะท่านผู้ชมมันหมายถึงอิสรภาพเรา เราถูกปลดปล่อยจากอิสรภาพที่ทุกข์ยากลำบากความจนความคับแค้นใจอะไรต่างๆเรียกว่าเป็นตัวแทนอิสรภาพนะคะสำหรับ
ครับ
Seraphinite นะคะก็คือคุณจะหมดจากพันธนาการที่เป็นปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณนี่คือพลังศักดิ์สิทธิ์ของอัญมณีเหล่านี้นะคะตัวนี้เนี่ย
อืม
สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยต้องยืนยันว่าเป็นกรกฎเท่านั้นเลยนะคะคือต้องให้วันเดือนปีเกิดมาทางไลน์อาจารย์ เป็นชาวราศีกรกฎเนี่ยนะอาจารย์ให้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยนะคะราคาจริงๆของเขาเนี่ยอยู่ที่
อืม
สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับชาวราศีกรกฎที่ค่อนข้างจะเจอห้าเจอดาวที่จะย้ายมาห้าเจอเจ็ดในเร็วๆวันนี้นะคะคุณค่อนข้างจะล่มจมอาจารย์ใช้คำนี้เลยก็ให้ให้เอาไปสวมใส่เป็นเครื่องรางติดตัวเลยแล้วกันนะคะ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ยืนยันมานิดนึงนะคะยืนยันมามาบัตรประชาชนมาทางไลน์นิดนึงเพราะเราให้ราคาพิเศษสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ รับรองว่าอัญมณีพลังงานดีเหล่านี้จะไปเปลี่ยนแปลงนะคะ ฐานะความเป็นอยู่ความร่ำรวยนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณให้หมดไปได้ไม่ยากเลยค่ะ คุณมีความเชื่อนะคะ แล้วก็ท้ายสุดแล้วเรามีเคล็ดไม่ลับในเรื่องของการใช้อัญมณีด้วยนะคะ คุณมีอัญมณีพลังงานดีๆสวมใส่ติดตัว เพียงแต่คุณสัมผัส แล้วคุณพยายามสื่อสารเจรจาขอพลังงานที่ดีจากเขานะคะ ให้ช่วยคุณให้ผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี รวมทั้งขอโชคขอลาภด้วยนะคะ
อืม
เหล่านี้ค่ะ
ครับ
โอเค เราก็มีตัวเลขมงคลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาอัปเดตด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง
อ่า
ตัวไหนจะมา อาจารย์ตัวไหนจะเด่นคะ ตัวไหนจะเด่นค่ะ
<laughs> ก็ เวลามีน้อยสรุปให้เลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ก็คือ สามตัวบนเนี่ยนะสามตัวบนเนี่ย ก็มีสิบชุด แล้วก็สองตัวล่างมีสิบชุด บอกก่อนนะครับว่าเลือกที่ชอบนะไม่ต้องเอาหมดทั้งสิบชุดเลือกที่ชอบเช่น ตรงกับวันเกิดตรงกับทะเบียนรถทะเบียนวเบียนมอเตอร์ไซค์ทะเบียนบ้านอะไรก็แล้วแต่นะเอาที่ชอบนะครับเอาที่ฝันนะครับเอาที่ฝัน ฝันว่าอะไรตีเลขไม่ออกโทรมาถามได้ตีความฝันให้ <laughs> นะอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ สามตัวบนมีสิบชุดเลือกเอานะเตรียมจดนะ มีเจ็ดสี่สามเก้าสองหนึ่งเจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่หนึ่ง สามหกสี่สามหกศูนย์ เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามหกเจ็ดสามศูนย์ แปดหกศูนย์ นะ สิบชุดนะอ่า ถ้าถามว่าผมชอบอะไรผมชอบเจ็ดสามเก้ากับเจ็ดสามหก นะ ลองดูแล้วกันเนาะอ่าทั้งหมดมีสิบชุดนะก็คือเจ็ดสี่สามเก้าสองหนึ่งเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่หนึ่งสามหกสี่ สามหกศูนย์เจ็ดสามเก้าเจ็ดสามศูนย์แปดหกศูนย์ เจ็ดสามหกนะ ซื้อไปกลับนะร้อยคูณร้อยก็ได้หกหมื่นแล้วล่ะนะ สองร้อยคูณสองร้อยก็แสนสอง
โอ้
นะโอเค อ่าแล้วก็เลขท้ายสองตัวนะ ก็มีสิบชุดเลือกเอานะไม่ต้องเอาหมดเลือกเอาที่ชอบนะ อย่าลืมซื้อไปกลับด้วยนะครับก็คือหนึ่งห้าสี่หก สี่หกหกสี่เนี่ยมันเป็นเลขพศป่านนี้ยังไม่ออกเลยอ่ะ ทิ้งก็ไม่ลงเสียดายนะก็เลยตามไว้นะ มีหนึ่งห้ามีหกสี่สี่หกนะแล้วก็มีสี่หนึ่งสี่เจ็ด นะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งไอ้เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งมันอยู่ในข้อสามของเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองไงนะก็ทิ้งไม่ลงอีกเหมือนกันนะ แล้วเจ็ดงวดนี้เนี่ยนะมันเป็นทั้งกาลีวันกับกาลีปีด้วยเนี่ยงวดนี้นะเจ็ดน่าจะมีบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็มีสามเก้าสามเจ็ดสามสี่แปดสี่แปดห้า อ่ะทวนอีกทีนึงนะ หนึ่งห้า สี่หก สี่หนึ่ง สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง สามเก้า สามเจ็ด สามสี่ แปดสี่ แปดห้า สิบตัวเลือกเอานะครับเลือกเอา นะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะรบกวนเวลาของสมาชิกมานานแล้ว ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้ว เรื่องราวดีๆ YouTube ดีๆนะของอาจารย์ก้าวของอาจารย์กิตติก็จะขึ้นมาให้คุณอัตโนมัติเลยโดยที่ไม่ต้องบอกว่าอาจารย์ องค์สุดท้ายออกยังส่งลิงก์มาให้ดูหน่อยถ้าคุณกด ติดตามกดลงทะเบียน Subscribe นะแล้วกดรูปกระดิ่งเดี๋ยวมันมาเองนะเดี๋ยวมันขึ้นมาเองเลยนะครับแล้วก็จะได้สาระดีๆได้ของขลังที่ปลุกเสกแล้วอย่างดีสินค้าทุกตัวของอาจารย์ก้าวของอาจารย์กิตติ รับประกันว่า เกรดพรีเมียม วี วี ไอ พี นะครับไม่มีการที่เรียกว่าเอาของที่มีตำหนิราคาโบเบมาขายนะครับมีแต่ของดีๆปลุกเสกอย่างดีมาขายนะฮะ
อาจารย์ต้องเรียกว่า
ชื่อเสียง
วี วี ไอ พี เหมือนเวอร์ซอยนะอาจารย์นะใช่ไหมถ้าเทียโรจังก็
อ่า ได้
เวอร์ซอยเลยอาจารย์มีไม่กี่คันในโลกใบนี้จ้า
ได้ต้อง ครับผมได้ขอให้ร่ำรวยเนาะ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวเลขนะคะแรงๆขลังๆกันใหม่นะคะในเทปนี้นะคะหากรักเราชอบเราทั้งสองคนนะคะกด
อืม
Subscribe นะคะกดรูปกระดิ่งกดติดตามไว้เพื่อรับคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะคะในวันนี้กราบลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนกราบลาท่านอาจารย์กิติค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ